พ้อกันตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 4 ครับ 4 เมษาเนาะ มีตั้งแต่ถ่ายให้เบิ่งวิธีเฮ็ด แต่ก็บ่เคยมาดักให้เบิ่งจักเทื่อพี่น้อง สถานที่จริงบ่มีครับ เห็นคนเขาสนใจเขาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่า ขอโทษหลายๆเด้อครับ ที่บ่ได้ไปดักอีหลี แต่ว่ามื้อนี้สิลองมา นี่ครับ สมมุติว่าหม่องนี้เป็นทางหนูเนาะ จำลองเหตุการณ์ครับ สมมุติว่านี่เป็นซองหนู สิดักหนูก็ต้องหาทางหนูก่อนล่ะครับ เดี๋ยวขอจัดแป๊บหนึ่งครับ พอทางหนูแล้ว บัดนี้เฮาสิมาดักครับ วิธีห่าง นี่ครับ หันไอ้ตัวแหลมๆออกเนาะ บางท่านเพิ่นเพิ่งเข้ามาเบิ่งใหม่ครับ ดักบ่ทันเป็น นี่ครับ นิ้วโป้มือขวา นี่ครับ 3 นิ้ว 4 นิ้วนี่ เฮากำตัวนี้ครับ กำปุ๊บ นิ้วโป้มือขวา มากดตัวนี้ 4 นิ้วนี่กำให้แน่นๆเลยครับ ดึงขึ้นมาครับ มือซ้าย นี่ครับ ประคอง แล้วนิ้วโป้ มันสิมีบาอยู่นี่ครับ บาอยู่ใต้ตรงนี้แหละครับ ดันซอยครับ ปุ๊บ ค้างไว้ นี่เคาะครับ เคาะปุ๊บกับนิ้วโป้ หนีบไว้คือเก่า นี่ครับ หมุน ใส่สลักกอครับ หมุนปุ๊บ เฮาก็เอามือซ้ายมาประคองไว้ครับ นี่แบบนี้ แล้วเราก็ห่างครับ เบิ่งว่ามันดีดไปทางใด นี่ดีดมาทางนี้ปุ๊บ เฮาก็เอานี่ขัดข้างหลังมันครับ เฮ็ดให้มันได้สูงๆไว้จักหน่อยก่อน เพื่อเฮาดักเนาะ วิธีดักบัดนี้ครับ นี่เบิ่ง ทางนี่เป็นซองหนูปุ๊บ เฮาก็เคลียร์ทางตรงนี้ก่อนจักหน่อย ซอยมันครับ แล้วก็กำ ครับ กำไว้แบบนี้ครับมันนี่เฮ็ดให้มันหลายๆไว้เพื่อไว้ครับ เพื่อบ่ให้มันลั่นซื่อๆครับ กำแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ปักลงไปในดินเลยครับตรงช่องหนูครับ ดินแข็งจักหน่อย พอเฮ็ดเสร็จปุ๊บเราก็มาห่างครับบัดนี้ จัด เฮ็ดให้มันพอดีครับ ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ หนูมันก็สิเป็นช่องทางแล่น พอมันเห็นมันก็สิแล่นหม่นนะครับหนู เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เฮ็ดแบบนี้หนูมันสิติดจังไดล่ะวะติ มันก็สิติดแบบนี้แหละครับ หนูมันก็สิไปตามทางมัน พอมันมาถึงนี่ผมมันก็สิข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแหละครับทางมัน มันก็สิลัน บึ๊บแบบนี้ครับ มันสิติดอยู่จังซี่แหละครับ ติดลบปุ๊บมันก็สิดันดันดันลักก็สิล้มลงครับ แต่ดินรวมๆจักหน่อย นี่ครับ อยู่ครับ เห็นเหล็กนิดหน่อยครับนี่แต่ว่าแข็งคักอีหลีเลยครับ มันเป็นเหล็กสปริงเนาะ นะเบิ่งอีกจักรอบครับ รอบแรกอาจสิเบิ่งบ่ทัน อันดับแรกไปที่ห่างก่อนเนาะ ผู้ใดเคยเข้ามาเบิ่งแล้วก็ กดผ่านไปเด้อครับ สำหรับเพิ่นที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะเพิ่นอาจสิงงๆเอ๊ะมันดักจังไดวะ เนี่ย วิธีดักครับ เอาตัวไอ้ที่ว่าปักดินเหลี่ยมๆเนี่ยครับ หงายขึ้น เอาออกจากตัวเข้าไปครับ 4 นิ้ว สี่กลางนั่งก้อยนี่ครับ กดไอ้ตัว คาดมันไว้ นี่ครับ นิ้วโป้เขาก็มากดกับตัวบามันเนี่ยครับบาที่ใส่อันนี้เกาะครับ ที่ใส่ตัวนี้เกาะเนาะ ค้ำไว้แล้วก็ดึงครับ ดึงมันมา ตัวนี้กดไว้เนี่ย นี่ก็ดึงไว้ครับ มือซ้ายประคอง แล้วมันก็สิมีบาอยู่ใต้กันเนี่ยครับ บาหน่อยๆนี่ครับ กดไว้ข้าง พอข้างไว้ปุ๊บ เอาตัว คานมันมาเกาะครับ ปั๊บ บิดเลยก็ได้ นี่วิธีหนึ่ง ครับไม่ต้องหมุนมือยาก เดี๋ยวเราก็เอาสลัก ใส่ไว้ ใส่ให้มันสูงๆจังหน่อยครับ ป้องกันบ่ให้มันลั่น นี่ครับ เสร็จแล้ว ให้จับแบบนี้ครับ จับล็อกไว้บ่ให้มันลั่นนะครับ แล้วเราก็ไปปักมันตรงทางหนู วันนี้เป็นทางหนูเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ นี่เป็นซองเฮาให้ช่วงนี้มันอยู่ระหว่าง ให้มันอยู่ตรง กับซองหนูพอดีครับ แล้วก็ปักออกไปเลย ดินแข็งพี่น้อง เมื่อเช้าก็ฝนตกนั่นนี่ถึงปักดึงได้นี่ครับ ให้ตัวนี้มันชิดเลยครับให้มันชิดดินไปเลย ให้มันชิดพื้นไปเลยครับ อันนี้สมมติว่ามันชิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ของผมดินมันแข็งมันเฮ็ดบ่ได้ครับ เอาสมมุติว่ามันถึงพื้นแล้ว ถ้าตัวใต้นี่ถึงพื้นนะครับเนาะ แล้วตัวนี้ปุ๊บมันก็สิห่างจากพื้นพอดีเลยครับที่ว่านิ้วชี้เขาหลอดผ่านได้ครับ นี่มันจะอยู่ประมาณนี้พอดีครับอันนี้เป็นดินเนาะ อันนี้ก็คือระยะห่าง จากตัวไต่มันก็มาหอดตัวขั้นเหยียบนะครับ นี่ครับ มันก็จะพ้นพอดีเลยมันก็จะอยู่ระหว่างนี่ครับ มันพอดีกับข้อหนูครับ หนูมันก็สิไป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 มันก็สิไปหมุน นี่ครับ ที่ไป หมุดกับสลักนี่ครับ พอเฮาห่างขึ้นแล้วปุ๊บเฮาก็จัด ให้มันเข้าที่เข้าทางครับตัวนี้ ให้มันพอดี ให้มันพ้นนิดเดียวก็พอครับ เห็นบ่ นี่ครับ นี่เนาะ ให้มันพ้นนิดนึงครับ มันก็สิไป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 มันก็จะไป หมดอันนี้อย่างเดียวมันก็จะลั่นลง ปุ๊บทำงานเลยครับ แข็งเลยครับ ลวดตัวนี้ ที่ผมเฮ็ด ส่งให้อันนี้มันสิลวดใหญ่กว่านี้ครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างซื่อๆ ผมบ่มีตัวอย่างหรอกพี่น้องเป็นลวดตัวใหญ่นี่เฮ็ดส่งลูกค้าไปเบิดแล้วครับ มีแต่ตัวที่ว่าเฮ็ดเป็นตัวก้อนน่ะเนาะ อันนี้เอาไว้รีวิวโดยเฉพาะครับ ยังไงก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่แวะเข้ามาเบิ่งเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับ กำลังใจจากพี่น้องนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการ เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้เบิ่งเนาะ ไว้เอาไว้ให้เขาเกี่ยวข้าวกันพี่น้อง เริ่มออกดอกแล้วครับ เขา เริ่มแตกออกแล้ว อีกประมาณจักเดือนหนึ่งบ่ เดี๋ยวก็จะได้เกี่ยวเดี๋ยวก็จะ ได้ออกภาพไปประดักครับ อ่ะไปพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ